วันนี้พี่เมอร์ซี่ มีหัวใจหนึ่งดวงที่จะมอบให้กับพี่ฟีบี้ค่ะ
หัวใจใครอ่ะ
หัวใจหัวใจใครก็ไม่รู้ แต่ว่าจะมอบให้กับพี่ฟีบี้ พี่ฟีบี้จะมอบให้ใครคะ
I think I'll give it to Thready Bear
ไหนอ่ะ
to wish him back to life.
Oh, Thready Bear
ใช่
โอ้
I'm gonna wish him back to life.
แล้ วจะทำยังไงคะ
Would you do the honor?
ทำไง
Put the thread in. Put do the honor. อีกข้างค่ะอีกข้าง
แล้วจะมาจริงๆหรอ น้องจะมาจริงๆใช่ ไหม
You have to believe.
แล้วเราก็ผูกหัวใจติดไว้กับน้อง อธิษฐานด้วยค่ะฟีบี้ ฟีบี้อธิษฐาน
I wish Thready Bear comes back to life so I'll have a friend.
แล้วก็กดที่ หัวใจน้อง
That's not mercy.
ว้าว น้องมาแล้ว โอ้ยน่ารักมากๆเลย
I heard that he can wink.
Wink
Wink?
wink
He can wink.
wink และ blink blink ด้วยนะคะ ตาน้องนะคะ ตากระดุมวิเศษแสดงอารมณ์ได้จริง กระพริบตาแล้วก็ขยิบตาได้ แล้วน้องเนี่ย action ได้ทั้งหมด เจ็ดสิบ แบบ โอ้โห สุดยอดมากๆ
ใช่ แล้วก็ with seven expressions and reaction, Thready Bear responds to your voice and sweet pats, playful tricks, and might even giggles.
น้อง Thready Bear นะคะ หัวเราะได้ ร้องไห้ก็ได้แม่สมมุติว่าถ้าเราทำน้องร่วงงี้ น้องก็จะร้องไห้แม่แต่ว่าถ้าเรากอดน้องแล้วก็กลับมาปลอบน้อง น้องก็จะยิ้มและวิ้งเหมือนเดิม แล้วขยิบตายังไง ขยิบตาอย่างนี้ นี
You can't even swing him around.
่ ใช่ เย้ เป็นเพื่อน เพราะว่าเวลาที่น้องๆดูแลน้องหมีกระดุมตัวนี้จะทำให้น้องๆฝึกความอ่อนโยนแล้วก็เห็นอกเห็นใจด้วย เพราะว่าน้องหมีเนี่ยเวลาที่มาไม่โดนสนใจหรือว่าโดนแบบว่าทิ้งไว้น้องก็จะร้องไห้ แต่เวลาไหนที่เราใส่ใจน้องพาน้องไปเที่ยว น้องก็จะหัวเราะแล้วก็แสดง action มามากกว่า เจ็ดสิบ แบบเลย
Mums around the world, they claim that their sons and daughters love Thready Bear because it's the most reactive and the most adorable bear they could ever had.
ใช่ค่ะ น้องๆเนี่ยน่ารักมากๆ และจะบอกว่ามีโหมดที่แบบว่าแสนอบอุ่นมากๆนะคะสำหรับโหมดนี้ก็คือเวลาที่เราวางน้องไว้เฉยๆเนี่ยน้องก็จะค่อยๆหลับตาแล้วก็หลับไปเลยค่ะฟีบี้
So when you gently pat her and just leave him on the table, on the floor, he just go to sleep.
ฟีบี้คะแล้วน้องหมีกระดุมสุดน่ารักตัวนี้เนี่ยหาซื้อได้ที่ไหนบ้าง
ในที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยค่ะ He can even be bought online. Very convenient, right?
ใช่ค่ะ หาง่ายมากๆเลย จะบอกว่าเนี่ยเป็น the best seller ของ Little Life Pet
World World ด้วยนะ
ใช่
World bestseller.
แล้วน้องๆที่ประเทศไทยพร้อมหรือยังที่จะรับน้องหมี Thready Bear น้องหมีกระดุมสุดคิ้วไปเลี้ยง
ผมจะมีน้องหมีที่ขยิบตาได้เป็นของตัวเองหรือยังครับ